สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับสำหรับวันนี้ฮะเรานำเคล็ดลับดีๆ ง่ายๆมาฝากคุณผู้ชมครับในเรื่องของใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือและมั่นใจว่าโทรศัพท์มือถือของตัวเองเนี่ยกันน้ำ ip67 กันน้ำ ip68 ต่างๆครับผมอยากจะเอาไปเล่นน้ำครับอยากจะโดดลงน้ำอยากจะเล่นสระว่ายน้ำเล่นน้ำตกโดดน้ำทะเลต่างๆครับและหลายครั้งก็มีปัญหาว่าโอ้โหพอกลับมาปั๊บโทรศัพท์พังจ้าหรือไม่ก็ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำเข้าบ้างหรือว่าเกิดความชื้นต่างๆขึ้นบ้างนะครับวันนี้เรามาเคลียร์กันก่อนนะว่าที่เขาบอกว่ากันน้ำได้เช่นกันน้ำได้ลึก30เซนติเมตรหรือกันน้ำได้ลึก1เมตรเป็นเวลา30นาทีต่างๆตรงเนี้ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเขาเอาเงื่อนไขของการกันน้ำที่เป็นน้ำสะอาดและนิ่งนะครับเช่นตกลงไปในถังน้ำที่เป็นน้ำสะอาดมากๆเลยแบบนี้นะครับไม่ใช่การเอาไปเล่นในทะเลนะครับน้ำทะเลไม่ใช่น้ำสะอาดตามเงื่อนไขของเขานะเพราะฉะนั้นใครที่เอาไปเล่นน้ำทะเลและน้ำเข้านะครับเครื่องพังเนี่ยไปเคลมไม่ได้นะไหนบอกฉันว่าเฮ้ยกันน้ำได้เอาไปถ่ายน้ำตกตอนที่น้ำตกกำลังตกมาใส่โบ๊ะโบ๊ะบ้าบ้าแบบนี้และน้ำเข้าเครื่องพังเคลมไม่ได้นะครับน้ำตกไม่ใช่น้ำที่อยู่นิ่งและไม่ใช่น้ำสะอาดนะครับผมแต่หากว่าใครอยากจะไปแบบชิลๆเอามือถือลองไปจุ่มน้ำถ่ายรูปดูซิถ่ายวิดีโอดูซิต้องใช้อะไรบ้างต้องใช้นี่ครับผมหากว่าเราไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มนะไม่มีถุงกันน้ำต่างๆนะใช้สกอตเทปครับผมใช้สกอตเทปครับมาแปะในส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือส่วนที่เป็นรูทั้งหมดนี้แหละครับโดยเฉพาะในส่วนของช่องชาร์จนะฮะพอร์ตชาร์จเนี่ยครับผมเป็นส่วนที่จะมีปัญหามากที่สุดเนื่องจากว่าเป็นรูที่ใหญ่ที่สุดและน้ำเข้าได้มากที่สุดนะครับแล้วก็จะเป็นปัญหาในอันดับแรกเลยเมื่อเราเอาขึ้นมาจากน้ำและทำการชาร์จมันจะชาร์จไม่ได้เขาจะบอกว่าตัวชาร์จเนี่ยมีความชื้นอยู่ครับผมแม้ว่าเราจะสะบัดสะบัดสลัดสลัดแล้วจนมันออกมาแต่มันก็มีความชื้นใครรู้สึกว่าเอ้ยถ้ามันมีความชื้นเนี่ยเอาไดร์เป่าผมเป่าเลยดีไหมจะได้แห้งเร็วๆได้โปรดอย่าทำครับผมหาอะไรแห้งๆไปเช็ดและรอให้มันแห้งเฉยๆก็พอครับผมรอให้มันแห้งเองฮะเพราะฉะนั้นทุกที่ที่มันมีรูนะครับใช้สกอตเทปแปะให้หมดแบบที่เท็ดดี้ทำนี่เลยนะแปะให้หมดเลยนะครับผมแปะแล้วก็ดูว่าเฮ้ยมันแปะเรียบร้อยดีไหมแบบนี้นะครับส่วนไหนที่มันมีรูไม่ว่าจะเป็นรูเล็กรูใหญ่นะครับผมแปะให้หมดเลยนะฮะแต่ในส่วนของที่เป็นกล้องเนี่ยส่วนใหญ่จะค่อนข้างซีลแบบสูญญากาศค่อนข้างดีมากนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาน้ำเข้าตรงนี้อาจจะเกิดได้ไม่มากนักแต่บางคนก็เกิดนะครับเกิดความชื้นเข้าในนี้เวลาหยิบกล้องขึ้นมาก็เป็นฝ้าทันทีเลยนะครับผมเป็นฝ้าใช้ยาอะไรทาก็ไม่หายฮะเพราะฉะนั้นอันดับแรกนะครับสิ่งแรกที่ควรจะเลี่ยงก็คืออย่าเอามันไปจุ่มน้ำครับผมเพราะเขาสร้างมาจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้สร้างมาเพื่อให้เราเอาไปถ่ายรูปใต้น้ำนะครับเขาสร้างมาว่าเผื่อเวลาเราทำธุระอะไรเข้าห้องน้ำหรือทำมือถือตกในบ่อน้ำอะไรพวกนี้จะได้รีบหยิบเก็บขึ้นมาได้อย่างเร่งด่วนโดยที่มือถือเราไม่โดนน้ำเข้าไปจนพังครับสังเกตไหมเขาจะบอกว่ากันน้ำได้1เมตรนะ30เซนติเมตรนะเป็นน้ำสะอาดนะแล้วต้องกันได้เพียงแค่30นาทีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นอย่าไปทำครับแต่หากจะอยากจะทำหรือจะทำจริงๆจำเป็นต้องทำให้ใช้สกอตเทปติดไว้แบบที่เท็ดดี้บอกนี่แหละครับอันนี้ประสบการณ์โดยตรงเลยเนาะแม้กระทั่งการไปเล่นสงกรานต์ต่างๆนะครับผมใครจะไปลอยกระทงลอยกระทงเตรียมแบบนี้ไว้ครับและมือถือคุณจะมีระดับความปลอดภัยจากน้ำเข้าที่สูงเพิ่มมากขึ้นครับผมและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ